คลิปนี้มาดู ระบบให้น้ำแบบหัว หัวเหวี่ยงน้ำนะครับ ลักษณะคล้ายๆการให้น้ำลักษณะคล้ายๆสปริงเกอร์แต่ว่าเป็นการให้น้ำจากด้านบนนะครับ ชุดนี้เนี่ยผมใช้กับแบตเตอรี่นะครับ ปั๊มตัวใหญ่นะครับกับแบตเตอรี่ แล้วก็ ตอนนี้ลอง test ดูแค่ห้าหัวนะครับ ระยะห่างระหว่างหัวสองเมตรนะครับ ดูการให้น้ำสำหรับสวนที่ พื้นที่กว้างแล้วก็มีต้นไม้ค่อนข้างจะเต็มพื้นที่หัวแบบนี้เหมาะมากนะครับเพราะว่าจะจ่ายน้ำได้ทั่ว นะฮะจ่ายน้ำได้ทั่วแล้วก็ คือระยะห่างระหว่างสายเนี่ย ระหว่างหัวเนี่ยสามารถ เพิ่มได้นะฮะถึงสามเมตรนะครับตามความแรงของปั๊มนะครับ ดูดูลักษณะการเหวี่ยงน้ำนะครับ น้ำกระจายไปไกลมากนะครับ สามารถใช้อะแดปเตอร์แล้วก็เสียบไฟบ้านได้นะครับหรือว่าดูดจาก แหล่งน้ำก็ได้ดูดจากแหล่งน้ำหรือว่าเสียบจากก๊อกน้ำประปาก็ได้นะครับ ใช้หัวน้อยครับแล้วก็ได้พื้นที่ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างนะครับสะดวกมากครับสำหรับ หัวจ่ายน้ำแบบนี้นะครับครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สอง สี่ หก เจ็ด เก้า หรือว่า add ไลน์เบอร์นี้มาก็ได้ครับขอบคุณครับ